ไปตัดฟาวใส่เคยะเซนโต
ชนาธิปโอ้โหให้ช่องนี้สวยมากครับ เกือบจะไม่ดีครับแต่ว่าบอลมาถึงชนาธิปเอาแล้วครับพลิกได้ชนาธิปใช้ความเร็วไหลบอลออกมาทางด้านซ้ายให้เอากิ ทาคามิเนะยัดเข้าช่องมาชนาธิปออกบอลมานี่คานิโกะบอลเลยมาถึงชนาธิปเข้าซ้ายชนาธิปลองยิงลูกนี้ก็ไปติดบล็อกครับชิวะโอกาชิวะมาที่ทางชนาธิปลูกนี้โอ้โหลูกนี้ ให้มาฟุกุมาริ เปิดมาจังหวะนี้ชนาธิปเอาแล้วครับติดเครื่องชนาธิปพาบอลขึ้นไปชนาธิปดึงแล้วไหลเข้ามาสวยมากฟุกุมาริต่อบอลมาโอกาชิวะโอ้โหทำอะไรครับ <laughs> มาโอกาชิวะให้มาชนาธิปเปิดลูกนี้ขึ้นมาเอาครับมิลานทูซิตเข้าซ้ายซ้ายแล้วลองยิงลูกนี้ไปตรงตัวครับต่อแล้วลูกนี้ทูซิตมาเอาครับชนาธิปหลุดมาแล้วก็ลูกนี้โดนเสียบด้านหลังเหมือนกันโดนมงได้นิดนึง มิลานทูซิตคืนชนาธิปไหลบอลมาเอากิยิงลูกนี้มากระชอกแต่งแล้วเปิดด้วยซ้ายเข้ามาเอาครับชนาธิปยิงลูกนี้มาหลุดกรอบออกไปอีกครับ โอ
น่าเสียดายค้รับได้เข้าขวาข้างถนัดแล้วครับชนาธิป